โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง CJ Channel นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสุ่มสกิน KILLUA จากเรื่อง Hunter x Hunter นะครับมาครับแล้วก็จะมาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับผม ไปกันเลยครับผม คูปองตั้งต้นนะครับผมพันเจ็ดนะครับผมกุญแจมาแล้วครับสองดวงนะ มา จะเหมาหรือไม่เหมาก็มาดูกันนะครับผมมา เอาไม่ต้องแสดงแล้วเปิดไปเลยแล้วกัน เอฟเฟกต์ว่ะ ท่าเต้นว่ะ ไม่มาว่ะ ไปครับสุ่มกันต่อครับผมคูปองเรายังแน่นๆอยู่ ไป เรียบร้อยไม่พบกุญแจ ไปต่อครับโอ้โหแล้วคูปองมันเพิ่มขึ้นนะ อันนี้คือเป็นพิเศษนะครับผมเปิดทีละสามกล่องนะ อะไรวะเนี่ย โหรูปโปรไฟล์โอ้โหแล้วมันไม่มาไง โอ้โห ลูกกุญแจมันไม่มาไงก็ต้องเปิดอยู่ดีป่ะวะ ไอ้เหี้ยแล้วแล้วแบบทำมาทำไมวะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับผมสุ่มต่อไปครับเปิดไหมครับกุญแจ โอ้โหเรียบร้อย เอฟเฟกต์คิว ป้ายชื่อนะ ไปครับสุ่มกันต่อครับผมชั้นที่สี่แล้วครับ ขอไม่เหมาได้ปะ โอ้โหไม่พบกุญแจ โอ้โหแล้วดูคูปอง เฮ้ยเอาดีเอาจริงดิแล้วถ้าเกิดกุญแจไม่ออกซวยเลยนะ เอาดีปะวะ ถ้ากุญแจไม่ออกซวยเลยนะ โอ้ยเอายังไงดี แต่มันเป็นส่วนลดอะ ยังไงก็ต้องเอาปะวะ ก็น่าจะคุ้มกว่านะเอาก็เอาวะ โอ้โหเรียบร้อยดีนะครับผม แล้วดูดิ จะได้ปะเนี่ยนั่นไงเหมา เหมาชั้นที่สี่ เรียบร้อยกุญแจมาแล้วนะผมอ่ะก็ได้กุญแจมาก็ต้องรีบไปเปิดเลยนะครับผมไม่ต้องดองไว้ก็ได้นะเผื่อได้โอ้โหแล้วก็มันไม่ได้ด้วยไง เฟกวิ่ง โอ้โหไม่ได้อยากได้เลยเฟกวิ่ง ชั้นที่ห้าแล้วอ่ะ กล่องไหนดีอ่ะ โอ้โหสรุปแล้วนะครับผมถึงชั้นที่สี่ผมก็ยังไม่ได้นะ ก็ต้องไปเติมคูปองเพิ่มนะผมอ่าดูจากทรงแล้วนะ แย่อยู่นะ ไปเข้าเดี๋ยวเติมคูปองเพิ่มก่อนนะครับผม มาครับเติมคูปองเพิ่มเรียบร้อยครับผมไปเราไปเหมากันเถอะนะ ชั้นนี้ก็คงต้องเหมานะชั้นที่ห้าเนี่ย เอออ่ะเจริญละ เราจะเปิดได้ปะเนี่ย มาดิ โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยเลย โอ้โหหัวจะปวด โอ้โห ชั้นที่หก แล้วดูกล่องแม่งดิ ไป ยังไงก็เป็นกันครับผม ยังไงก็เป็นกันนะ ไปสุ่มไป อือหือ ไปอีก โอ้โห ไม่มาจริงดิ แถวล่างคือกะเหมาทั้งแถวเลยนะเนี่ย ก็คือไม่ได้เลยนะเนี่ย เอออะ ไม่ได้ก็คงจะต้องไปเติมคูปองเพิ่มนะครับผม มาขนาดนี้ต้องเอาให้สุดละ ไป เติมเพิ่มแล้วกันครับผม มาครับ เอออะ มาเหอะ โอ้โห อะไรอ่ะ คือไม่ได้อยากได้เลยเว้ย เอฟเฟกต์พวกเนี้ย อยากได้กุญแจ โอ้โห โอ้โห สุ่มแบบไร้จุดหมายละ แล้วคูปองไม่พอละ เออไป คงต้องเติมอีกอะไป มาครับ เหมากันเถอะครับทุกคน กล่องเดียวละ เรียบร้อยครับผมสำหรับ KILLUA จากอนิเมะ Hunter x Hunter นะครับผม ผมเหมานะครับ เอาเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นคูปองให้เพื่อนๆดูนะว่ามันกี่คูปองนะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้นะครับผม อ่ะ ก็ถือว่าแบบปวดกระบาลเลยนะผม เดี๋ยวไปรับของกันก่อนนะ โอ้โหจะรั่ว หัวจะปวดนะ แล้วคุ้มไหมเนี่ย เรานาคอสเล่นก็ไม่ค่อยได้เล่นนะผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะผม สำหรับ เอ่อ KILLUA นะผมจาก Hunter x Hunter นะครับผม ผมก็เหมาไปที่เรียบร้อยนะครับผม เหมาทุกประตูเลยนะ กล่อง กล่องช่วงชั้นแรกๆอาจจะไม่เหมานะ แต่ว่าประตูนี่เหมาทุกประตูนะครับผม แต่ว่าเอฟเฟกต์ก็ครบถ้วนนะครับ ถามว่าอยากได้ไหม ไม่ได้อยากได้เลยนะครับผม เอ้ย นะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะผมก็ฝากเพื่อนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ